นกปรอดหน้านวลหล่อใจดี มีความรักที่มั่นคงสุดๆ นี่นะเพื่อนๆ เขาจะมารอภรรยาเขา เวลาเดิมที่เดิมทุกวันหลายปีแล้วนะ เพราะว่านกปรอดเนี่ยมีอายุได้ถึง 10 ปีเลยนะ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง โรแมนติกมากๆเลย ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี้ยมันคือนกปรอดตัวผู้นะคะ เขากำลังรอตัวเมียอยู่ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันค่ะว่าวันนี้ภรรยาเขาจะกลับมาหาเขาไหม ไม่มีใครสามารถรู้ได้ถึงเหตุการณ์ที่มันยังมาไม่ถึง รวมทั้งเราด้วย ดูสิเฝ้าแต่รอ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  เฮ้อไปมัวเพลินอยู่ที่ไหนนะ ทำไมถึงยังไม่กลับมา รู้ไหมคะ จากการค้นพบข้อมูลบอกว่านกปรอดตัวผู้มักจะเฝ้ารอตัวเมียกลับมาทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เนื่องจากมีพฤติกรรมและความผูกพันที่สำคัญต่อการสืบพันธุ์และการเลี้ยงดูบุตรค่ะทุกคน อุ๊ย ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหม มันมาแล้วใช่ไหม พอเจอกันปุ๊บก็ชวนไปหาที่โรแมนติกนั่งสวีทกันเฉย เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะทุกคน ความรักของพวกเขาสองตัว มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยอ่ะทุกคน นี่เราสังเกตมาประมาณปีหรือ2ปีแล้วนะ นกปรอดคู่เนี้ยเขาจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวนะทุกคน เขามีความซื่อสัตย์ต่อคู่มากด้วยอ่ะ ทั้งนกปรอดตัวผู้และตัวเมียจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างรังและฟักไข่ โดยปกติแล้วจะช่วยกันสร้างรังเป็นรูปถ้วย ซึ่งเรามีในคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ และตัวผู้ก็มักจะช่วยกันฟักไข่ด้วย เมื่อตัวเมียออกไปหาอาหารหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ตัวผู้ก็จะทำการเฝ้ารอการกลับมาเพื่อสลับหน้าที่หรือเพื่อให้แน่ใจว่ารังและไข่ปลอดภัย แต่รู้ไหมคู่เนี้ยเขาเจอดราม่ามาเท่าที่เห็น3รอบแล้วนะ คือเขาสร้างรังฟักไข่ ขนาดเขาเปลี่ยนที่ที่มั่นคง เขาก็ยังถูกทำลาย ไข่เขาถูกทำลายถึง3รอบอ่ะ แล้วได้ยินเสียงเขาร้องไห้อะ ร้องเสียงดังเสียงลั่นเลยนะ น่าสงสารมากอ่ะ แต่เราไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะไข่มันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วมันโดนอะไรขโมยไข่ไปก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือกระรอกแถวนี้เยอะมาก เนี่ยสงสัยเขาจะฟักไข่และออกลูกอีกแล้วแน่ๆเลย เพราะว่ากันว่าหลังจากไข่ฟักเป็นตัวแล้ว ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันดูแลลูกอ่อน หาอาหารมาป้อนและปกป้องรังจากผู้ล่า การเฝ้ารอตัวเมียจึงเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานร่วมกันเพื่อเลี้ยงดูลูกให้รอดค่ะ นกปรอดมีการปกป้องอาณาเขตและรังของตนเองจากนกตัวอื่นแล้วก็ศัตรู การที่ตัวผู้เฝ้ารอตัวเมียกลับมาก็เพื่อช่วยกันปกป้องรังและอาณาเขตให้ปลอดภัยนั่นเองจ้ะ